ทางไปนาแต่ก่อนเป็นลูกรังตอนนี้ลาดยางมะตอยก็จะต่อยางเนี่ยถึงตรงนี้นะคะ ก็จะอีกนิดนึงก็จะถึงที่นาของคุณครูค่ะ ขี้เหล็กนะคะ ผักขี้เหล็กปลูกริมรั้วค่ะ ปลูกริมรั้วอันเป็นที่ของคนจีนนะ มาซื้อค่ะ
เท่าไหร่ สิเอา 4,000 เอา 40,000 นี่ล่ะ 40,000 ล่ะ
รั้วขาวสวย
บ่มีเงินเด้ เสียเงินใส่ ตอนข้อยเป็นครูใหม่ๆ
ปลูกขี้เหล็ก ปลูกขี้เหล็กริมรั้วกับแก้วมังกรค่ะ ได้กินทั้งขี้เหล็กและแก้วมังกร ไอเดีย ประตูก็สวย
เด้ เขามาปั้นภูสูงๆ เป็นคลองน้ำเตียว บ่ให้คนเข้าไปตีเขา จ้างคนเฝ้า นี่ นี่ก็บอกเที่ยง ไปวอน ป่าไม้เขาก็บ่อึด